ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีผมหยิกเสียหลังทำสี แล้วก็พยายามหาวิธีแก้ไขมานานแล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้สาจะมาอธิบายให้ฟัง ถ้าอยากรู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง ติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่รักการทำสีเป็นชีวิตจิตใจ รู้นะว่ามันทำให้ผมเสีย แต่มันอดไม่ได้นี่นะ อยากมีผมสีสวยๆ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้สาจะมีวิธีแนะนำให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไปทำสีมาแล้ว และผมก็เสีย อย่างแรกที่คุณจะต้องทำนะคะคุณจะต้องไปหาครีมหมักผมค่ะ หาครีมหมักผมที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ ทำไมเหรอคะ เพราะว่าครีมหมักผมที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกเนี่ย มันจะมีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด ทำไมต้องต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีน้อยกว่า เพราะตอนนี้คุณมีผมเสียอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่คุณจะใส่ในเส้นผมต่อไปนี้ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้เพื่อเป็นการฟื้นฟูเส้นผมของคุณให้กลับมามีสุขภาพดีเร็วขึ้น ผลิตภัณฑ์ครีมหมักผมที่สายอยากจะแนะนำให้คุณใช้นะคะ ไปหาผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนสูง และมี shea butter เป็นส่วนผสม เพราะว่าตัว shea butter เนี่ยเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่ได้จากธรรมชาติ จะช่วยเข้าไปซ่อมแซมเส้นผมในส่วนที่เสียหาย และเข้าไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมตัวยาสระผมครีมนวดก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะสายอยากจะให้คุณเนี่ยลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมสมัย เพราะว่าตอนนี้ผมของคุณเนี่ยอ่อนแอมากจากสารเคมี เพราะฉะนั้นสายอยากให้คุณลองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกเนี่ยจะมีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด เช่น ยาสระผมก็จะไม่มีซัลเฟต ครีมนวดก็จะไม่มีซิลิโคน ตัว Leave-in Conditioner หรือตัวจับลอนก็จะไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะว่าสารเคมีเหล่านั้นเนี่ยจะยิ่งไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในเส้นผมของคุณ และน่าจะทำให้ขั้นตอนการฟื้นฟูเส้นผมของคุณเนี่ยยิ่งล่าช้าเข้าไปใหญ่ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันที่สายอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองทำนะคะ พยายามหยุดใช้ความร้อนกับเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นการไดร์ผม เป่าผม ที่สำคัญที่สุดก็คือการหนีบผม เพราะว่าตอนนี้ผมคุณเสียอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งคุณไปเพิ่มความร้อน ใช้ความร้อนกับเส้นผมของคุณเนี่ย ผมของคุณก็จะยิ่งแห้งกรอบเสียมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะฟื้นฟูเส้นผมของคุณหลังจากการทำสีผม คุณจะต้องหมักผมอย่างน้อยๆอาทิตย์ละสองครั้งแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนกับเส้นผมทุกชนิดสำหรับระยะเวลาในการทำสีผมของคุณนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยสาอยากจะให้คุณทิ้งระยะเวลาไว้สักหกเดือนแล้วค่อยไปทำสีใหม่ค่ะอดทนซะหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าคุณไปทำสีผมบ่อยๆเนี่ยผมคุณเนี่ยก็จะเสียเร็วขึ้นโดยเฉพาะคนที่ชอบกัดสีผมนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ผมเสียร้ายแรงมากๆอันนี้นี่คือสาไม่แนะนำเลยนะคะการกัดสีผมเนี่ยถ้าคุณอยากมีสีผมสวยๆเนี่ยสาแนะนำให้คุณย้อมผมนะคะและตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่สาเห็นบางยี่ห้อนะคะเขาเริ่มทำมาแบบว่ามีสารเคมีน้อยนะคะสาอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ผลิตภัณฑ์ยาย้อมผมที่มีสารเคมีให้น้อยที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้เพราะว่านั่นนะจะเป็นผลดีกับเส้นผมของคุณค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สาอยากจะแนะนำนะคะพยายามอย่าทำสีผมด้วยตัวเองค่ะถ้าคุณจะทำสีผมด้วยตัวเองเนี่ยสาอยากให้คุณคิดไว้เลยนะคะว่าคุณจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ผมคุณเนี่ยจะเสียมากกว่าผมสวย ไปหาช่างที่มีความชำนาญค่ะไปจ่ายเงินสักนิดนึงนะคะเพื่อให้มันคุ้มกับสิ่งที่คุณจะได้มาค่ะเพราะว่าถ้าคุณมาขี้เหนียวเรื่องเส้นผมเนี่ยสาจะบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้ผมพังแล้วบางครั้งเนี่ยถ้ามันพังมากๆเนี่ย มันกรูไม่กลับนะเออถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อสงสัยนะคะส่งข้อความมาให้สาได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะหรือถ้าคุณอยากจะให้สาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคนผมหยิกหรือว่าคนผมดัดแบบไหนก็ส่งความคิดเห็นมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เช่นกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ถ้านี้เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบาย